เมนูในวันนี้น้ำตกหมู ที่อร่อยมาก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  อันนี้คือหมักผมนะครับ ไม่ได้หัวมันเด้อ จริงๆอาทิตย์นี้กินไปแล้วหนึ่งครั้ง แต่ว่ามันอร่อยอ่ะ เราก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันต่างกับลาบหมูยังไง แต่ว่า มันอร่อย น้ำตกหมู แค่กลิ่นก็ดีแล้ว แล้วก็ข้าวเหนียว ย่างอยู่เสร็จละ ย่างหาย อ๋อ อยู่ในถุง ซึ่งวันนี้กินคนเดียวเราก็เลยมี เมนูเดียวนะจ๊ะ เฮ้ย อืม แล้วก็อันนี้คือผักนะคะ แล้วก็อันนี้คือมะม่วงกับน้ำจิ้มเป็นน้ำปลา ก็คือเจ้าเดียวกันกับครั้งที่แล้ว แต่ว่าครั้งที่แล้วเรากินกะปิ แต่อันนี้เป็นปลา ไม่รอช้า นี่ทุกคน อืม อร่อยอ่ะ คือมันเป็นหมูแบบ มีมันด้วย อืม อันนี้สั่งร้านว่าเผ็ดด้วย ก็เผ็ดนะ เผ็ดอยู่ ถ้ามีถั่วฝักยาว ก็จะฟินอีกแบบ แต่แตงก็อร่อย อืม มัน